สวัสดีจ้า ท่านผู้ชมเพื่อนๆใน YouTube อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านครูอีกฝั่งหนึ่งเด้อค่ะ ตอนนั้นครูถ่ายฝั่งติดถนนเด้อค่ะเด้อ ทีนี้ครูสิมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หลังบ้านครูค่ะ แล้วก็ครูมักปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้หลายๆนะคะ หลังบ้านครูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นะคะ หมาบ่เลี้ยงดอกค่ะ ย้าน ก็เลยเลี้ยงหมาแบบนี้เอาค่ะ น่ารักบ่หมาคุณครูน่ะ ซื้อมาจากด่านเกวียนเด้อค่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ซื้อมาสองตัว ว่าน่ารักบ่หมาคุณครู ไม่ต้องให้อาหารเลยค่ะ หมาคุณครูนี่สุดยอด เห่าก็บ่เป็นค่ะ <laughs> โอเคบ่ค่ะ น่ารักบ่ โอ้ เลี้ยงหมาบ่ได้ ครูรำคาญเสียงหมาแหม นี่ตัวหนึ่ง ไอ้เสือกับไอ้สิงห์เนี่ยค่ะ ครูตั้งชื่อให้ ไปซื้อมาจากด่านเกวียนค่ะ นี่ค่ะ บ้านครูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ครูปิดหน้าต่างดีๆ ก่อน ปิดเข้าออกดีๆ ก่อน จะได้กว้างๆ ประมาณนี้แหละค่ะ หลังบ้านนี่เห็นบ่ต้นสะเดาคุณครูเด้นี่ ต้นสะเดาครูก็มีเด้ หลังบ้านครูอีกฝั่งหนึ่ง ครูสิมาถ่ายเบิ่งนี่ กระถินคุณครูก็มี เห็นบ่ ต้องเด็ดอยู่เรื่อยค่ะ กระถินนี่ เห็นบ่ บ้านคุณครูอีกฝั่งหนึ่ง มื้อนี้แดดค่ะ แดดนี่ มื้อนี้หยุดคักแล้วค่ะ ฝนนี่ นี่ดอกมะลิคุณครูเด้นี่ เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้แดดอย่างจัดค่ะ สงสัยสิได้ซักผ้าห่มแล้วคุณครูก็ได้ เห็นผักกระถินคุณครูบ่คะนี่ ผักกระถินคุณครู เอาไปกินกับซุปบักหมี่อย่างแซ่บค่ะ ผักกระถินแก่นี่ ครูเฮ็ดซุปบักหมี่เด้อค่ะ แต่ว่าครูบ่ได้ฉายดอก ซุปบักหมี่นี่ต้องใส่งาหลายๆ เด้อ คั่วงาใส่หลายๆ แล้วกินกับผักกระถินแก่นี่ค่ะ อย่างแซ่บค่ะนี่ กระถินแก่ ใส่ปลาทูพร้อม ทอดปลาทูแล้วก็ นี่ค่ะ ยอดมะกอกคุณครูเห็นบ่คะนี่ ยอดมะกอกคุณครู ต้นมะกอกคุณครูเห็นบ่คะ หักไว้เรื่อยๆ มันสิขึ้นนะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่ นี่ก็ต้นกระถินคือกันค่ะ อันนี้ต้นอิหยัง ต้นชะอมคุณครูพอได้กินอยู่เด้อค่ะนี่ มันก็สิแตก แตกเรื่อยๆ ก็เฮ็ดอยู่เรื่อยนะคะ อันนี้มาทางหน้าบ้านเลยค่ะนี่ ต้นบักม่วงค่ะ ต้นบักม่วงนี่อย่างดกค่ะนี่ ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้เด้อค่ะนี่ ยามมันเป็นมันดก มันย้อยลงข้างล่างนี่เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ฟ้า มื้อนี้แดดจัดมากค่ะ สวยสวยฟ้าก็ได้ มาด้านหน้าเนาะ มื้อนั้นครูถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะ อันนี้ต้นฝรั่งคุณครู คันบ่ห่อก็บ่ได้กินค่ะ ข้างในมันสิเน่า อันนี้ต้นมะกรูดคุณครูเด้อค่ะนี่ต้นมะกรูดคุณครูโชว์ให้ดูก่อน นู่นๆต้นมะกรูดคุณครู ข้างในนี่ต้นมะกรูด ต้นกุหลาบมันไม่ค่อยมีดอกช่วงนี้ ช่วงที่ครูเด็ดมาอันนั้นนะดอกหลายค่ะ อันนี้ครูก็ไปซอยเขาซื้อมานี่ครูมัก ซื้อซอยไทยดานเกวียนหมดหลายอยู่ค่ะก็ซื้อเนาะ อันนั้นหน้าบ้านคุณครู ที่คุณครูนั่งถ่ายคลิป เรื่องคำ อันนี้ต้นเชอร์รี่นะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะต้นเชอร์รี่กำลังออกเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ กำลังออกดอกเต็มเชอร์รี่เห็นบ่เห็นหน่วยมันบ่น่ะหน่วยนึงเห็นบ่แดงๆต้นเชอร์รี่มื้อนั้นครูลืมเว้าให้ฟังแหมต้นเชอร์รี่ นี่เห็นบ่เชอร์รี่เห็นบ่กำลังออกเห็นบ่ เชอร์รี่เด้อค่ะนี่เด้อ บ้านคุณครู เออนี่ๆๆสองอันนึงนี่ นี่ค่ะสองอันนี้ค่ะ นี่สองหน่วยหนึ่งเชอร์รี่ เชอร์รี่บ้านคุณครูดกดกค่ะต้นนี้อยู่หน้าบ้านคุณครูนี่ค่ะ เวลาครูมานั่งถ่ายคลิปครูก็มานั่งถ่ายอยู่ตรงข้างหน้าตรงนั้น หน้าประตูตรงนั้นค่ะ ครูสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ฟ้าหลังฝนก็คือชีวิตเรานี่แหละเนาะ ชีวิตทุกชีวิตก็มีความลำบากเบิดล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีวันสุขวันทุกข์ทุกคนบ่ต้องน้อยใจดอกค่ะเกิดมา อันนี้ดอกสาวน้อยนอนตื่นสายนี่พอแดดออกมันยังสิออกดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ชีวิตทุกคนสมดุลแล้วล่ะค่ะเกิดมามีความสุขแล้วยิ่งพวกเราได้ทำ YouTube นี่ นี่ครูก็ไปซอยชาวประมงซื้อมานกนี่ซื้อมา4ตัว สวัสดีค่ะว่าซั่น Welcome ซอยกันซื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตรงที่คุณครูมานั่งถ่าย วิดีโอนะคะด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้ ด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้ ครูสิมานั่งอยู่ตรงมาอันนี้แหละก็ถ่ายมาตรงนี้ค่ะเนาะ นี่ก็คือหน้าบ้านครูเด้อค่ะเด้อ อีกข้างหนึ่ง หน้าบ้านอีกข้างหนึ่งนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะฟ้าหลังฝนแดดออก โอ้ย สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต้นมะม่วงครู นี่ค่ะเห็นบ่นี่เลยต้นมะม่วงที่ครูให้เขามาตัดอีกต้นหนึ่ง สองต้นมะม่วงต้นบักยมต้นหนึ่งโอ้ต้นบักเฟืองต้นหนึ่ง1,200ค่ะ ตรงนี้ก็มีด้วยค่ะ ดอกอัญชันเนี่ยสีม่วง เต็มเห็นบ่ค่ะข้างหน้านี่ นี่อีกมุมหนึ่งเดี๋ยวคุณครูสิเข้ามาเบิ่งเห็นบ่ ดอกอัญชันมีอยู่สองจุดเด้อค่ะ จุดนี้อีกจุดหนึ่งเห็นบ่ หมุนเข้ามาก่อน รั้วทางหน้าบ้านนะคะนี่ เห็นบ่คะ กับต้นยอ เห็นบ่ต้นยอครู ต้นยอเห็นบ่คะดอกอัญชัน ดอกอัญชันยังสวยค่ะเห็นไหมน่ะ สีม่วงค่ะมันมีแต่สีม่วงอย่างเดียวค่ะ เห็นไหมนี่ เอามาโชว์หมู่ซื่อๆดอก ว่าดอกอัญชันบ้านเจ้าของหลายว่าซั่นโอ้ยผู้นั้นก็ได้ คนมักโชว์เนาะเฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ มาโชว์ให้ไผเบิ่งให้หมู่ใน YouTube แล้วเบิ่งลูกหลานใน YouTube น่ะ โอเคแล้วค่ะอันนี้ศาลพระภูมิคุณครูสาธุค่ะ ล่มแล้วเอียงแล้วค่ะ เห็นบ่คะนี่ โอเคเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะโอเคดอกไม้ครู หลายบ่ อันนี้ก็ดอกอีหยังบุเหลืองๆค่ะเด้อ ท้องฟ้าสีนะชมพู่มะเหมี่ยวคุณครู เมื่อนั้นลืมบอกว่าคุณครูปลูกใบเตยเด้อค่ะนี่เห็นไหมใบเตยครูก็มีเด้อค่ะนี่ เห็นบ่คะดอกไม้ดอกหยังครู สวยบ่คะอันนี้ซื้อมาจากด่านเกวียนทั้งนั้นแหละค่ะนี่ ยินดีต้อนรับเห็นบ่คะ ซื้อมาจากด่านเกวียน มั่งมีสีสุขว่าซั่นสาธุเด้อค่ะเด้อ ต้นอิหยังคุณครูนะนี่เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็นกเห็นบ่คะนกสองตัวนี่ก็ซื้อมาจากด่านเกวียน ดอกอัญชันทางนี้ก็มีเห็นบ่ที่ครูถ่ายตอน เห็นบ่คะ โอเคเลยค่ะเด้อ ประมาณนี้แหละ อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวคุณครูค่ะ ถ่ายให้ดูได้ละรอบหนึ่งตรงนี้ โอเคนะคะเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะคะเนาะเห็นบ่คะ ฟ้าหลังฝนนะคะเนาะ สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้แดดออกแล้วค่ะแดดออกแล้ว มาช่วยมะเหมี่ยวคุณครูค่ะ โอเคค่ะยาวบ่ผู้สิบเนี่ยหมู่เด็กน้อยบอกว่า เด็กน้อยใน YouTube บอกลูกหลานเฮาว่าให้ครูเฮ็ดยาวๆว่าซั่นเอาฟ้าหลังฝนทุกชีวิตก็จะมีความสุขนะคะมันก็จะมีทุกข์มีสุขเนาะค่ะชีวิตน่ะ มันผ่านไปเนาะ ชีวิตตอนมันลำบากก็คือฝนตกพายุเข้าบ้านไผน้ำท่วมแน่นอนนี่ นะคะ ฟ้าหลังฝนก็ต้องสู้นะคะเนาะมันจะมีช่วงดีช่วงบ่ดีแหละค่ะชีวิตไผก็คือกันแหละ คนรวยคนจนก็คือกันเบิดล่ะค่ะ เดี๋ยวครูสิไปจอดอยู่ไหนจอดอยู่ต้น เชอรี่ครูดีกว่าเนาะ เห็นบ่คะเชอรี่โอ้สะอ่อนเชอรี่ออกแล้วค่ะนี่ หยุดอยู่เชอรี่ดีกว่านะ เชอรี่ เอาลูกนี่ดีกว่านะคะนะเห็นบ่คะเชอรี่ครู ฉะนั้นผู้ใดก็อย่าน้อยใจชีวิตเด้อค่ะเกิดมาก็ได้เกิดมาแย่งหมู่เกิดอันสเปิร์มน่ะเป็นหมื่นๆสเปิร์ม เฮาฆ่าหมู่ที่เป็นสเปิร์มนำกันมาได้ หมื่นๆตัวล่ะเราโผล่ออกมาคนเดียวเนี่ยเราเก่งแล้วค่ะไม่ต้องเสียใจเด้อค่ะเด้อ พืชนี่ก็หายใจด้วยก๊าซออกซิเจนเด้อค่ะนี่แต่ใบผลิตค่ะตอนนี้เราผลิตคักเลยนี่ ผลิตอยู่ใบนี่แหละค่ะโรงครัวของพืชคือใบนี่แหละค่ะ ชึกชักชึกชักชึกชักอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ พืชผลิต ก๊าซออกซิเจนแต่มันใช้ คือเฮาแกงหน่อไม้ เฮาสิใส่ย่านาง ใส่ปลาแดก ใส่หน่อไม้ ใส่บักฟักทอง ใส่ชะอม บักพืช มันก็สิใส่หยังฮู้บ่ เวลามันปรุง มันก็สิใส่แร่ธาตุดูดมาจากดินบ่ ใส่คลอโรฟิลล์สีเขียวนี่ค่ะ ใส่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มันก็ดูดมาตรงปากใบค่ะ พวกกลิ่นเหม็นๆต่างๆ มันก็ดูดมาตรงปากใบค่ะ แล้วก็ใส่อิหยังคือคลอโรฟิลล์ แสงแดดค่ะ แสงแดดตัวนี้แล้วมันปรุงคักเลยค่ะ มีแสงแดดนี่ค่ะ ปรุงอย่างคักเลยค่ะ ได้ออกซิเจนอย่างหลายค่ะตอนนี้ แล้วมันก็คายน้ำกับออกซิเจนออกมาตรงใบเลยค่ะ ตรงปากใบคือกัน ต้นดูดคาร์บอนไดออกไซด์มันก็ดูดตรงปากใบนี่ค่ะ เข้าไป อันพวกกลิ่นเหม็นๆต่างๆนะ ควันรถอะไรต่างๆนะ ของเหม็นทุกอย่างนะ คือคาร์บอนไดออกไซด์มันดูดไปหมดค่ะ ซั่นคันพืชบ่ดูดไปในโลกนี่เหม็นกุ๊บเลยค่ะ แม่นบ่ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ฉะนั้นพืชมีบุญคุณกับเฮาเด้อค่ะเด้อ นี่ต้องปลูกหลายๆ เห็นบ่ บ้านครูปลูกแต่ต้นไม้เต็ม นี่จอดอยู่เชอรี่นี่แหละเนาะ เชอรี่สวยค่ะ คือจะจอดอยู่สาวน้อยนอนตื่นสายเลยค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเคเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องน้อยใจหรอกค่ะ เกิดมาโชคดีแล้วค่ะ โชคดีแล้วค่ะ ได้แย่งหมู่เกิดมาตั้งหลาย เอาเชอรี่นี่ดีกว่าครูว่า เห็นบ่นี่ จอดอยู่เชอรี่นี่แหละเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ สวยบ่เชอรี่ สองลูกสามลูก ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคนะคะเนาะ จอดอยู่ต้นเชอรี่ดีกว่าครูว่า บ่ต้องน้อยใจหรอกค่ะ เกิดมาแล้ว แย่งหมู่เกิดได้ตั้งขาสเปิร์มตัวอื่นตายไปตั้งหลายตัว <laughs> เหลือเฮาออกมา อู้ เฮาเก่งแล้วค่ะ สุดยอดแล้วค่ะเฮานี่ ฉะนั้นบ่ต้องเสียใจเลยค่ะเด้อนี่ มากินเชอรี่นำครูเด้อนี่ เชอรี่บ้านครูกำลังออกเต็มเลย ฝั่งนู้นก็ต้นชมพู่มะเหมี่ยว มันแต่มันออกปีละเทื่อค่ะ ต้นชมพู่มะเหมี่ยวครูเห็นบ่ค่ะ กระดุกกระดิกกระดิกกระดุกกระดุกกระดิกอยู่ค่ะ ยาวบ่น้อคลิปนี่ ตาบ่ค่อยเห็นที่หุ่งปานใดเด้อครูก็ได้ แต่ว่ามักเฮ็ดเนาะ ยูทูบก็ได้ โอเคเด้อค่ะเด้อ หวัดดีจ้า จุ๊บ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  จุ๊บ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  กินเชอรี่กับคุณครูนันนะคะ มีหลายหน่วยอยู่เห็นบ่ ข้างในพุ้นอีก แต่บ่ได้เข้าไปถ่าย โอเคเด้อค่ะเด้อ จอดอยู่เชอรี่แล้วเนาะ ฟ้าหลังฝน แดดออกค่ะ วันนี้แดดออกบ้านครูนันจ้า หวัดดีจ้า ลูกหลานบอกให้คลิปยาวๆ คลิปยาวๆ เบิ่งให้ครูให้มันจบเด้อ ผู้ใดบอกให้ครูเฮ็ดคลิปยาวนะ <laughs> โอเคค่ะ เราเก่งแล้วค่ะ เกิดมานะคะ เก่งแล้ว เก่งแล้ว ไม่ต้องน้อยใจค่ะ มีชีวิตอยู่นี่ก็เก่งที่สุดแล้วค่ะ มีหนี้ช่างหัวมันค่ะ ผู้ใดมีหนี้ก็บ่ต้องย้านหนี้หรอกค่ะ มันบ่มาเฮ็ดหยังเฮาดอก บ่ต้องย้านนะคะ มีชีวิตอยู่ก็ค่อยๆใช้ไปเนาะค่ะเนาะ เห็นคนฆ่าตัวตายแล้วครูสงสารแหม โอเคเด้อค่ะเด้อ สงสัยจะยาวเติบแล้วล่ะนี่ บ่ต้องไปทำลายตัวเอง บ่ต้องไปฆ่าตัวเองเด้อค่ะเด้อ สู้ค่ะ สู้ค่ะ ไม่ต้องยอมแพ้ค่ะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็จะไม่แพ้นะคะท่านผู้ชมค่ะ คนมีหนี้เป็นร้อยเป็นพันล้านเขายังอยู่เนาะ ภาษาเฮาส่ำนี้ โอ้ย โอเคเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องน้อยใจเด้อ เกิดมาแล้วผู้ใดที่น้อยใจก็บ่ต้องน้อยใจดอกค่ะ ภูมิใจโลดค่ะ ได้เกิดมาเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ มันจะมีรถในซอยบ้านครู โอเค จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ